วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็น LEGO The Batman Movie นะฮะ เป็นเซต7ถึง10อายุ7ถึง4นะ 70903 The Riddler Riddle Racer The Riddler Riddle Racer ออกเสียงยากไหมล่ะ นะครับ เซตนี้มีมาด้วยกันทั้งหมดก็ นะครับ มี Batman มี The Ridler แล้วก็ Kite Man Calendar Man Magpie นะครับ Kite Man Calendar Man แล้วก็ Batman นะฮะ แล้วก็ The Ridler แล้วก็ Riddle The Ridler Riddle <laughs> The Riddler Riddle Racer คือรถแข่งคันนี้เป็นรถเหมือนรถแข่งนะของ The Ridler มนุษย์เจ้าปัญหาเองโอ้ยออกเสียงยาก นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเถอะ นะเดี๋ยวเราเริ่มจาก minifigure กันดีกว่า นะครับ ก็เซตเนี้ยเราจะได้แบทแมน ตัวนี้ซึ่งทำให้แบทแมนของเราครบทุกแบบ นะครับ เพราะว่า แบทแมนเนี่ย regular แบทแมนเนี่ยนะ ชุดแบทแมนชุดดำเนี่ยมีออกมาด้วยกันน่ะตอนนี้มี กระจายไปตามชุดต่างๆนะฮะก็มีสีหน้ามีอยู่ 3 แบบ นะครับสำหรับที่ผมได้มาคือตัวแรกเนี่ยมันมาจาก เซตของThe Joker Balloon Escape นะครับตัวที่ 2 มาจากชุดของ Mr. Freeze Ice Attack นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ยมาจากเซตนี้ นะฮะคือ The Riddler Little Lesser <laughs> ออกเสียงยาก นะครับเห็นดู จะได้ดูความแตกต่างว่า คนบอกว่าเอ๊ะทำเก็บทำไมตั้งหลายตัวนะครับมันมีเหตุผล นะ แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีสีมีหน้าสำหรับ แสดงอารมณ์มาให้อ่ะสองหน้า นะครับ นี่ดูนะเปรียบเทียบแล้วนี่หน้าหลัง นะครับสามตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยนะ แต่นอกนั้นนะเหมือนกันหมดยกเว้นหัว นะครับ สามตัวก็จะมี6หน้าเป็น6แบบเข้าใจนะครับ โอเค เอ้ยหน้าหายไปไหนโอเค กลับมาได้ชิป นะครับแต่ชอบตัวล่าสุดมากเลยเพราะเป็นสีหน้าเฉยเนี่ย นะดูขรึมๆดิ นะครับ โอเคแบทแมนจบ ต่อไปจะมาดูนะฮะในเซตเนี่ย ความสุดยอดของมันคือจะได้ minifigure ถึง5ตัว นะครับคือแบทแมน1แล้วก็ ไวร้ายเกรด A ตัวนี้นะ The Ridler เกรด B Magpie เกรด C นี่ก็พวกไคแมนกับ Calendar Man นะครับ เดี๋ยวมาดูตัว แต่ว่าตัวเป็นไวรัสเกรด B เกรด C ก็จริงแต่ว่ามันทำออกมาสวยครับ ตัวเนี้ยไคแมนอ่ะถ้าเกิดไม่ติดฐานของ minifigure เข้าไปมันยืนไม่ได้เนี่ย นะครับติดเข้าไปมันก็ยืนได้ เพราะว่าเครื่องนี่มันถ่วง มันจะล้ม นะเดี๋ยวไปดูชัดๆก็ยืมหน่อยมิสเตอร์ฟรีซ นะครับ ดูรอบๆ ไคแมนนี่คือ วายร้ายที่เชี่ยวชาญเรื่องการใช้ว่าวนะฮะ เป็นปรมาจารย์ของการว่าวเลย ครับแต่ว่าเซตที่ทำออกมาเนี่ยของเลโก้เนี่ยมันเหมือนกับ hang glider หรือเครื่องร่อนมากกว่า นะ ประมาณนี้แล้วก็ นะครับมันมีหน้าเปลี่ยนด้วย ในด้านหลัง เป็นหน้ายิ้มนะครับเห็นไหม แต่ชอบหน้าบึ้งมากกว่า แล้วแต่ชอบครับ นะ นี่ก็ไอหมวกเนี่ยหน้ากากมาได้ด้วย เหลืองใช่ เปิดได้ ไคป์แมน มนุษย์ว่าว ไม่มีใครว่าวเก่งนะเขาอีกแล้ว ต่อไปเป็น Calendar Man นะครับ อันนี้เป็นกระสุนจากรถของThe Ridler นะมันมีให้มัน3อันมันเหลือก็ถือไว้ก่อน เอาละ มาดู Calendar Man Calendar Man นี่คือเป็นวายร้ายที่เขาจะออกประกอบอาชญากรรม ในช่วงวันหยุดนะครับหรือ holiday นะ แล้วก็มีความบ้าปฏิทินมากเลย ที่เลโก้ทำออกมานี่ก็เป็นปฏิทิน1 ถึง 31นะฮะเป็นเลขปฏิทิน นะครับ สำหรับ Calendar Man เนี่ย ด้านหลังเขาไม่มีหน้าไม่มีหน้าเปลี่ยนนะ เพราะว่า มันเป็นแบบคล้ายๆหน้ากาก นะครับแบบนี้นะ ตรงหน้าผากเป็นคล้ายๆตารางปฏิทิน นะครับ เจ้าข้าวดีกว่าเพราะว่า รายละเอียดมันเยอะนะครับเซตนี้ ต่อไปเป็นแม็กพาย ได้แม็กพาย แม็กพายนะฮะ แม็กพายเนี่ยไวรัสที่ใช้ชื่อนี้นะมันเกิดขึ้นมาคนแรกเลยอะ ตั้งแต่ยุค 80 นะฮะเป็น นางเป็น อดีตพันธลักษ์คือคนดูแลพิพิธภัณฑ์น่ะ แล้วก็ได้เฝ้าสิ่งที่สวยงามในพิพิธภัณฑ์แล้วก็เกิดมีความอยากในชอบในสิ่งที่แวววาวเพชรนิลจินดา สมบัติอะไรพวกนี้ นะครับก็เลย ประกอบอาชญากรรมนะฮะแล้วแม็กพายคนแรกนี่ก็ถูก วายร้ายคนหนึ่งฆ่าตายไปแล้วจำชื่อไม่ได้ นะครับแต่ว่าเวอร์ชันเนี้ย นะครับผมแบบนี้นะลักษณะ นะครับเหมือนกับ ที่ออกมาใน Beware the Batman เป็น Animation Series ตอนปี 2013 นะครับแต่ แม็กพายคนนี้มีวิชาการต่อสู้นะครับมีเล็บยิ่งงอกยืดยาวอะไรออกมาด้วยแม็กพายคนแรกนี่เป็นผู้หญิงธรรมดาใช้ปืนแล้วก็มีลูกน้อง แค่นั้นเองนะครับประมาณนี้นะประวัติเขา ลองไปหาใน Google ได้นะ Magpie M-A-G-P-I-E Magpie นะครับ minifigure ตัวนี้ก็ทำออกมา พอใช้ได้นะ มีหน้าหลังด้วย จะเป็นหน้าแบบ แยกเขี้ยว โกรธอะโกรธ นะ ประมาณนี้นะครับ Magpie ลูกจ๊อก เรียกว่าลูกจ๊อกก็ไม่ใช่คือไวรัสเกตลองๆนะฮะ3ตัว แล้วก็มีตัวนี้ไวรัสเกต A นะครับรถเขาสวยเลยล่ะ นะ ลูกเล่นเยอะด้วย เดี๋ยวเอาดูตัวเขาก่อน ชอบนี่สีเขียวเนี่ย นะครับจะริดเลย นะครับ ก็มีเขาเรียกอะไรไม้เท้าเหรอ เป็นรูป question mark ไปด้วยนะ ครับลายปริ้นด้านหลังโอ้โหสวย ตามตัวนั้นก็มีลายปริ้นด้านหลังด้วยนะแต่ไม่ได้เปิดให้ดูหรือไม่เอาละไม่เปิดละ นะครับ สีเขียวนะครับแล้วก็ อีกหน้าหนึ่ง นี่ไง หน้าแบบ ยุ่ง ครับกดโกรธนะฮะ ชอบหน้านี้มากกว่าเจ้าเล่ห์ดี นะครับ นะครับ มาดูรถกันไฮไลท์คือรถเลยแหละ นะครับรถของเขาเนี่ยนะ คิดว่าเซตนี้ก็เรื่องราวประมาณว่าไอ้ Riddler เนี่ยไปรวบรวมวายร้ายมาสู้กับแบทแมนนะครับน่าจะเป็นหัวหน้าเขาอะตัวเป็นหัวหน้า รถนะฮะ ครับ สวยเลยล่ะ นะครับ ด้านล่าง แต่รายละเอียดที่ต้องสนใจทำเลยนะเลโก้ ล้อ ผมได้ดีๆมาก นะครับ ถ้าชอบพาหนะของเลโก้นี่แล้วสิเซตแบทแมนเนี่ยนะเลโก้แบทแมนเนี่ยนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้สวยมากประกอบไปโอ้สุดยอด นะครับ นี่ตรงนี้อยากถอดให้ดู นะถอดมาได้ เป็นเครื่องยนต์ส่วนเครื่องยนต์ นะฮะ นะรายละเอียดครั้งโอ้โหกว่าจะประกอบขึ้นมาได้เนี่ย ต้องลองซื้อมาเล่นเองครับ นะบางส่วนที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ยังมีรายละเอียดทับลงไปอ่ะ นะครับ สุดยอดเลยอ่ะ นะครับความละเอียดของเลโก้ นะแล้วก็ตรงนี้นะมันเป็นแบบ เพ้นสีนะไม่ใช่บล็อกมาต่อกันเพราะส่วนนี้เป็นสปริงอ่ะพูดง่ายๆเป็นปืนสปริงนะครับ นะเดี๋ยวลองยิงให้ดูนี่แล้วก็มีตรงนี้เขาใส่กลับเข้าได้ ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณแบบ ยิงได้นะครับเดี๋ยวเรายิงให้ดูทีหลัง ตรงนี้ ต้องเปิดถ้ามันก็ไม่เห็น นี่แผงควบคุมนะฮะหลังพวงมาลัยเนี่ย อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับคนเขาไม่ชอบสติ๊กเกอร์แต่ว่าติดไปสติ๊กเกอร์เขาทำมาดีนะ แต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้เป็นลายปริ้นนะ ก็โอเคอะสติ๊กเกอร์ นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสติ๊กเกอร์นะ ใส่ไปกัน ถอดง่ายใส่ง่ายครับ ส่วนนี้ครับส่วนหน้ารถ นะแต่ว่าติดไปแล้วก็สวยอ่ะ แต่ว่าเขาน่าจะทำเป็นปริ้นมานะสติ๊กเกอร์ก็โอเคอ่ะ แต่อยากให้มันปริ้นมากกว่าสวยกว่านะ แล้วก็ ลูกเล่นนะครับ ตรงนี้ขยับได้นะ แค่กระจกข้าง นะแล้วก็ นี่ นะครับ เหมือนปืนอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงหน้ารถเปิดมามีปืนอีก2กระบอก นะครับ แล้วก็ลูกเล่นเขาตรงนี้ครับ จะมีกระสุนยิง นะครับก็ เมื่อกี้ลองยิงดูแรงมากเลย ยิงผู้ร้ายแหละ โอ้แรงมากเลยครับ เห็นนะ <laughs> คืออย่าไปยิงเข้าตานะมีสิทธิ์จะบอดได้เลย นะครับ ก็ในคู่มือเนี่ยคำแนะนำเขาอ่ะก็มี อันนี้ลืมให้ดูอันนี้มันเป็นไปแนะนำการประกอบนะ ก็ละเอียดมาก ต่อไปเรื่อยๆเมื่อกี้ใช้เวลาไป4 ชั่วโมงครับ แต่ไม่ได้ทำรวดเดียวนะทำบ้างไม่ทำบ้างไปเรื่อยๆนะครับ เขามีนะห้ามเลยนะฮะถ้าซื้อเซตนี้มาห้ามยิงเข้าใบหน้าเด็ดขาด นะครับ นี่เสร็จแล้วเสร็จเขา นะคุ้มมาก minifigure 5ตัว อันนี้ไล่อีกนะ Clayface ต่อไปถ้าจัดอาจจะ Clayface ครับ อันนี้ก็แพงเหลือเกิน Batcave Scuttler Joker Mobile นี่ก็น่าสน มีเกมนะบอกไปแล้วทุกคลิปรายละเอียดอันนี้เป็นการเช็คชิ้นส่วน แต่ว่าชุดนี้เช็คชิ้นส่วนที่ชอบมากเลยคือแบตเตอแรงในนี้เขาบอกว่าให้มา2ใช่ไหมฮะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันให้มา3มันมีอย่างที่บอกอ่ะเลโก้มันจะมีเศษเหลือ อันนี้เหลือ3มีเข็มขัดเผื่อมาด้วย3 4 5 6 7 8เป็น10กว่าชิ้นอ่ะ11นะฮะไอ้แบตเตอแรงเหลืออันนึงอ่ะ ก็เอาไปให้เซต Joker Balloon Escape เพราะ Joker Balloon Escape ไม่มีแบตเตอแรงมาให้เลย นะครับก็แบ่งๆไปจากเซต Mister Freeze จากอะไรไปก็3ตัวมีคนละ2อันพอดี นะครับ มาถึงไหนละโอเค ครับ กระสุนเขานี่เผื่อมาให้ด้วยนะ ฮะกระสุนเผื่อมาให้ตากล้องเล่น อะไรหลุดแล้วเนี่ย ชิ้นส่วนไหนหลุดไปเนี่ย นะครับ โอเค ไม่ใช่ อ๋อหน้ารถ <laughs> โถ่ประกอบเมื่อกี้จำ ก็ หลุดไม่ง่ายหรอกครับถ้าไม่สน นะโอเค สวยอะนะครับไปกลับ เดี๋ยวนิดนึง ครับ นี่ ไม่มีในใบคำแนะนำหรอกแต่ว่ามันก็โอเคดีผมว่า ไคแมนนี่สามารถไป ยืนบนรถในได้ ตัวไหนก็ได้ถ้าไคแมนว่าโอเคกว่า นะครับ เอากลับมาแบทแมน นะฮะThe Batman Movie นะครับ นะ The Riddler Riddler Racer นะครับ 70903 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ